โหพี่น้องฮะ กลีบสีขาวๆเนี่ย ปูเป็นพรมเลยฮะ สวยงามฮะยามค่ำคืนฮะ นี่ รู้ไหมเอ่ยว่านี่มันคือ กลีบของดอกอะไร กลิ่นหอมซะด้วย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับค่ำคืนนี้นะเล็กก็พามา ชมความงามของ ดอกไม้ยามค่ำคืนกันนะ ดอกสีขาวๆสวยๆฮะ นี่คือ แก้วพวงดวงใจนะ น้าเล็กก็เคยถ่ายให้ชมนะเมื่อ4 เดือนก่อน2 เดือนก่อน แล้วนี่ก็ ออกดอกให้ชมอีกแล้ว โดยเฉลี่ยนะโดยเฉลี่ยที่เขาออกดอกให้ชมเนี่ย ทุก2 เดือน นี่โอ้โหดูฮะเนี่ยเขาเปียกฝนนะ เนี่ย ดูดอกของเขาเนี่ย หอมมากๆเลยนะ เนี่ยคือแก้วพวงดวงใจ เขาจะออกดอกไปที่ช่อเดิมนะ เดิมช่อเดิมเขาอยู่เนี่ย เวลาเขาโรยไปแล้วเนี่ย เวลาเขาออกดอกเขาก็จะมาออกตรงช่อเดิมนี่แหละเพราะฉะนั้น นะเป็นความรู้ใหม่นะเป็นความรู้ใหม่ว่า ช่อเดิมเราอย่าไปตัดทิ้งนะ เก็บเอาไว้นะ เดี๋ยวเขาก็จะมาออกดอก ที่เดิมอีก นะ น้าเล็กสังเกตแล้วฮะ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะ ว่าเขา ออกดอก ในช่อเดิมๆนะนี่คือแก้วพวงดวงใจ ดูฮะดอกสวยงามมากๆเลย ดกจริงๆ ถือว่าเป็นดอกไม้ที่น่าปลูกนะฮะน่าปลูก เป็นไม้มงคลด้วยนะ เพราะว่าคำว่าแก้วเนี่ย มันก็หมายถึง ทรัพย์สินเงินทองนะ เพราะฉะนั้น ใครที่อยากปลูกไม้มงคลที่มีดอกสวยและก็หอม ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งชื่อก็คือ แก้วพวงดวงใจครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ก็ หลับฝันดีกันนะกับดอกไม้แสนสวยที่ชื่อว่าแก้วพวงดวงใจครับผม สวัสดีครับ